เออ กินได้หน่วยนี่ก็สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
ข่อยหาขุดจิหล่อระหว่างยังบ่ทันได้ไปคนข้าว มันสะเด็ดน้ำหมอกก่อน เออ เอาได้เลยใช่ไหม จักว่าเฒ่าหรือบ่จักเฮ้ย
เฒ่าหรือบ่ ต้องหักดูก่อน
เฒ่าหรือบ่จักหน่วยนี่เนาะ เบิ่งหน่วยนะ
คือกันนั่นแหละ
มันคือบวมแท้จ้ะ เบิ่ง เบิ่ง ข่อยบิเบิ่ง หาขุดจิหล่อไปพร้อม หาแม่นบวบพร้อม เอาไปแถวว่าตะข่าย ตะข่าย หมาก็เห่า หัวบวบก็ชุ่งแต่วิวอยู่ โอ้ พี่น้อง ปะปะ ไปหาว่ามันเอาได้พุ้น เห็นบักอึแม่เพิ่นอีกแล้วหน่วยเดียว อีกหน่วยหนึ่งมันเน่าแล้วเพิ่น โอ้ มันจะแตกเหือบปังงางอยู่ เหลืองแล้ว เข้าแถวนี้ก็ได้พี่น้อง ผู้ ทางผู้แห้งเหลืองแห้งกว่า มื้อนี้คนเข้าเบิดมื้อ อื่นมื้อฮื้อก็พักผ่อน สองสามมื้อก็สุกได้เกี่ยวอีกแถวนี้ เห็นไหมมาเบิ่งหมากบวบอยู่กกกระทันเด้อ เพิ่งจะหาไปเมื่อวานเมื่อซืนนี่เนาะ ก็เลยยังบ่มี ได้บ่หลายก็พอได้ใส่หันใส่นี่ คำยังบ่มีกัน ใส่หันใส่นี่ คำได้ชั้นหนึ่งก็พอใส่เนาะพี่น้อง อันนี้ขวดจิหล่อใส่ว่าเราขุด มันเห็ดใหม่นี่ ขุดจิหล่อก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี่พ่อมันขุดก็ได้หลายโตอยู่ได้ มันขุดคราวเดียวหนึ่ง เลยสิมาหาขุดถ่าระหว่างที่ขุดถ่าสายๆ พอดีก็ไปหาคนเข่าเลยเนาะ ขุดแล้วก็ถมนั่นนี่อยู่ตูบเข่านี่ เพราะว่าคนเข่ามาพอดีพ่อมันก็สิปูไม้เลยนี่ ขุดแล้วก็ถมมันแล้วเลย หูก็ซักลงผักแทงบ่ ไม่เห็นมันหูจิหลอกคน ซักลงผักเลยนะ ฉันว่าไม่ใช่นั่นแหละ เรียกว่าตัวด้านเนาะ ไอ้ตัวนี้แบบหูมัน โอ้ย ก่อน หูมันซักแปลกๆ ก็มาขุดดีกว่าพี่น้องเอ้ย หัดควายค่ะแม่นควายจิโร่ หูมันก็แปลกๆ คล้ายๆ แบบหูปวกหูหยังนี่ ควายนี่ ต้มให้แล้วก่อน เอาเข้ามาไว้นี่ได้บ่นี่ได้ พ่อเฮาก็ขุดมื้อนะ นี่มันมาเฮ็ดใหม่เลย หาอีดี้ขวัดกินเลยอีดี้ อีดี้นี่ไปหาขวัดชวนมันเบิด อีหลอกเขาไปเฮ็ดใส่คู่มัน อีดี้เขาไปขวัดมุ่นไว้เบิด กับหมา บักมุงบักดอก ขวัดเบิดคู่โตหั่นแหละ ว่าง่ายๆ ก็ได้ ขุดจิหล่อก็ได้สองตัวเมื่อยแล้ว เลิกได้ ไผว่ามันตื้น มันบ่ได้ตื้น จิหล่อก็ได้ ฮะ มันเลิก มันสิโหเบิดจังหน่อยพุ้นมันตื้น โอ้โต โหดแท้นี่ เลิกแท้ๆ ตัวแม่เจ้าพ่อมันจะเห็นเลิก ออกมาก่อน มันเห็ดขี้ตัวซื้อเฉพาะอีดีจังฟ้า อุ่นควยแท้ มันขวัดน้อยหนึ่งมันฟ้าแท้ มันอุ่นน้อยหนึ่งมันก็ไปเห็ดบนไม้ ไปหยาดขุดมันก็ ไปหาเอาตัวใหม่ดิ ไปหาเอาตัวใหม่ ตัวแปดแล้วพระเจ้าขุดดิ ตัวนี้ตื้น ตัวนี้ก็ตัวแม่ ตัวผู้เนาะ เออ สองตัวเลย แม่นอีหลี มันซ้อนกันพี่น้อง ตัวแม่ตัวนี้ ได้ข้าวแถวนี้มันสุก สุกเติบเลย อีกสองมื้อสามมื้อ มีแต่เสียงจิหล่อคัน เบิ่งบวบนี่ฮู้มีดอก บวบเครือเดียวหนึ่ง มันบ่หลาย ยังบ่ได้ตื่มกันหมากสองหมาก อันนี้นี่บ่ฮู้ว่าแก่หรือยัง กินได้อยู่บ้าง หมากเดียวนี่นะนี่ แต่ว่าแก่เลยเนาะเฮ้ย กินได้อยู่ดอก เอาลงมาโลด คำตัวได้เปลือกมันน่ะนะ เขาก็พานเปลือกเอา ได้หน่วยนะกะผู้ มันเขียวๆ เนาะ บวบอันนี้ลองเบิ่งก่อนดู แก่บ่ โอ้ย กินได้อยู่ ผ่านเปลือกมันออก ไปบีบจนมันม่วม มันก็ม่วมเลย ข้างในมันอ่อน
สองหมาก สามหมาก
เอ้า มันอ่อนเลยพี่น้อง คำมันแก่นะ เปลือกมันอีกแบบหนึ่งพุ่น มันยังอ่อนอยู่นี่นะ ข้างในมันยังเม็ดอ่อนๆ อยู่ โอเค แก่มาจากหน่วยนี่ กินได้อยู่ บวบบ่ปุ่มบันไดตัวนี้เนาะกลางๆเนาะ ต้นของงัวปุ่มแห้งเลยได้ เปลือกเขียวๆตัวนี้บ่ปุ่มปานใด ใช้ หาเบิ่งอีกดูมีอีกบ่ เอ้ยกำลังพอดีกินนะซ้ำนี่ เอาไปตื่มกัน พี่ดีมาเห็นควยจิหล่อขัดควยจิหล่อจ้าหล่อไปน้ำมันนี่แล้วพี่น้องขุดจิหล่อก็ได้ นี่ควยจิหล่อ หาเบิ่งดีๆมันก็เห็นอยู่พอได้ขุดอยู่ มามันก็ขวัดกินพอมันดีๆควยจิโร่ หัดคำทับเป็นหูแบบนี้แล้วข้อยก็สิบ่กล้าขุดเด้อพี่น้อง ยันกี่เคบยันยังเข้าไปกินเนาะ เดี๋ยวเห็นข้างบ้านคือกัน หากันตื่น ตื่นมายังบ่ได้มีบ่นี่ ตอนนั้นมันออกแล้วเห็นบ่อีดีมันจังบ่ขวัดพอข้อยเห็นมันเป็นหู น่ะน้ำยังบ่ขวัด มันหูจักแต่ควยได้มีกิโลมีกิโล มันออกมันเห็นหูมันออกมันเห็นควยใหม่ มันจะแม่แตนย่านทางแตนนี่แหละ ที่เขาแปลกมันห้างอย่างมันบอกเนาะ บ่ได้ห้างเพราะว่ามันห้าง ป้าตัวบุกแดงดินหุ่มสะพอแล้ววะ นี่ ต้นจะมีตัวแม่ น้ำบนไป เบิดละ เลาะไป เอาของ เอาอันได้ลายเติบปดีเอาใบไม้ใส่ เอาให้มันเต้น หน่อยมันเฮ็ดลงไปเห็ดอยู่ไฮนาพุ่นแหละ เดี๋ยวนี้มันยังเห็ดอยู่โคกอยู่ แต่มันก็ออกมาเป็นกว่าเก่า มันเขาเกี่ยวเข่าหญ้าจังหน่อย เห็ดอยู่ตอเครื่องพุ่นแหล้วมัน พี่น้อง อันหาแจแถวนั้นมันหมักอุ่น แจไหลอ่อน เพิ่นได้กิน กินเจ้าเอามาเลยดิเอ้ย มันมีฮูจากฮูน้ำเบิ่ง มีส่วนไปคนละฮูกัน หอม หอมหากไม้ แต่ป่าหอมหากไม้ คือสิเลิกอยู่กัน มีซักลงแบบนี้เลิกละ โตก็ตื้น โตก็เลิก โอ้ แม่เจ้า หนีแม่ดุกดิก เกือบซับมือดุกดิก อันนั้นพี่น้องเลยลอยแขนย้อนนะคุณจิหลอก โอ้โห เลิกแท้อันนี้ ทำขุดกะปู เอ้า มันซับจิหลอกติ ตูดเห็นแต่ขี้มัน ขุดมามันหายได้แล้ว ไปฮูได้นี่ โอ้ย มีฮูไปอีกแล้วนี่ อย่าเมื่อยซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มันมีฮูไปทางอื่นทำบ่เห็นมัน ตอนนี้ก็มาหาเลาะขุดตามแคมแบบนี้นะพี่น้อง นี่ก็จะปล่อยงัวมาเลี้ยง ก็พอได้ขุดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เลาะตามแคมไปแบบนี้ ก็จะเลี้ยงงัว ดุกดิกกับดีดีกับมานำ บ่ดุกดิก เบิ่งจิหล่อตัวนี้ บ่เลิกซ้อนกันสองโตอีกด้วยพี่น้อง ดีดี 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 เออ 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 ดุกดิกมา ดุกดิกได้กินขามัน ขามันหล่น เบิ่งจะสิคักเลย ให้กินขามันอยากกินโตของข่อยมาก็ได้ เจ๊ดุกดิก เบิ่ง <laughs> สู้กันกลับมาพี่น้อง ให้กินขามันอยากกินโตมันบัดนี้ โย่ จะเหตุคักละ มาหาขุดอยู่แถวนี้เล็กน้อย เลาะเมือแถวแคมนาก่อนบัดนี้พี่น้อง ขุดจิหล่อบ่พอเท่าไรเมื่อยเลย ฮ้อนแดด หัวก็เล็บหญ้าเหียนๆ นี่นะ โอ้ ผู้เจ้าก็อยู่ห่มไม้แคมป่าพุ่นเนาะ ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย บ่ไหว จิหล่อบางโตก็เลิก เลิก เลิกจนจกก็บ่ถึง มันกองก้นกุดจูดพี่น้อง บางโตก็ตื้นก็ขุดบัวบัวบัวซับจุบ หาเลาะหาตื่มอีกเล็กน้อยก็อย่า จักหน่อยสิบ่มีแฮงอัน ไปหาอันเก็บกำข้าวเนาะพี่น้อง สายละ สมองสะเมืองแล้วก็สิไปหาเก็บกำข้าวต่อ ถ้าเบิ่งพุ้นแหละ จิหล่อเฮาก็บ่ฮู้สิได้ปานใดดอก ขุดบ่ได้เฮิงปานใดเนาะ เมื่อย มันเลิกบางโตนะ ตอนนี้ก็มาแต่ขุดแต่จิหล่อเนาะพี่น้อง เมื่อยเมื่อย แดดฮ้อนหลายเนาะ ก็ฟ้าวมาอันไปหาซอยเพิ่นเก็บกำข้าวโฮมใส่กัน เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดกองไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย สายเลยเนาะ ซุมพ่อซุมบ่าวจอนเพิ่นก็ไปเลยเนาะ กะจิหล่อกะละลายอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ เดี๋ยวพอได้ขั่วบาดหนึ่งแหละ โอเคเนาะพี่น้อง พบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ไปแล้ว ฟ้าวหลาย สุดแบบมาแต่ขุดจิหล่อก็ไปต่อเลยนะพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง